ไปกันต่อนะครับ ผ่านจุดเช็คอินมาแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ
ไปทางนี้เนี่ย รถนั่นเข้าไปทาง
ภาพบรรยากาศนะครับ ด่านคุณเขื่อนขุนด่านปราการชล ตรงนี้จะเป็นจุดสปริงเวย์นะครับ ตรงนี้เขาให้จอดไหมเนาะ
จะอยู่ตรงนู้นไหม
เราจะมาดูตรงจุดสปริงเวย์นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มองจากข้างล่างจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ